ติดตามความคืบหน้ากรณีที่ผู้ต้องสงสัยนะครับใช้สารพิษในการฆ่าชีวิตผู้คนนะครับล่าสุดนะฮะ คนที่ว่าถือว่าเป็นคีย์แมนสำคัญจนทำให้คดีนั้นคลี่คลายแล้วก็เริ่มที่จะเห็นเค้ารางของความจริงก็คือคุณรพีนะ ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์คุณรพีผ่านทางรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามด้วยนะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ยคุณรพีนะครับก็ได้ให้ข้อมูลนะครับว่า วันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามเนี่ยได้มีการนัดหมายมาให้ข้อมูลคดีการเสียชีวิต ของคุณก้อยนะครับถึงที่มาที่ไปจนเหตุสงสัยความเชื่อมโยงของผู้ต้องสงสัย กับน้องก้อยว่า คุณรพีบอกว่าตัวนี้รับทราบมาได้อย่างไรโดยที่รายละเอียดสำคัญเนี่ยช่วงก่อนเกิดเหตุว่าทราบอย่างไร ว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือว่านั่งรถกับก้อย พาก้อยไปปล่อยปลาแล้วก็มีการวางยาฆ่า ทั้งนี้คือว่าคดีของน้องก้อยนั้นเนี่ยนะก่อนหน้านี้ได้รับการประสานจากญาติของน้องก้อย ให้ช่วยตรวจสอบการตายเนื่องจากเชื่อว่าคดีนี้ เงื่อนงำครับ มีความเงื่อนงำอยู่ จากนั้นเนี่ยคุณรพีได้ลงพื้นที่หาหลักฐานต่างๆนะฮะก็ไปขอความร่วมมือจากชุดสืบ นะในพื้นที่ ก็ได้มาพอสมควรนะฮะกล้องวงจรปิดต่างๆนานาทั้งตัวพยานที่ทราบว่า ผู้ต้องสงสัยได้มีการโทรนัดคุณก้อยเนี่ยไปไปปล่อยปลาที่แม่น้ำแม่กลอง จังหวัดราชบุรีครับ นอกจากนี้แล้วยังมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุ ที่ผู้ต้องสงสัยเนี่ยนั่งรถไปกับคุณก้อย แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาด้วย คุณรพีเนี่ยบอกว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยพบว่ามีผู้ตกเป็นเหยื่อของผู้ต้องสงสัย ยี่สิบถึงสามสิบ คนนั้นเนี่ยต้องตรวจสอบให้ดีๆว่ารู้จักกับผู้ต้องสงสัยจริงไหม เกี่ยวข้องเรื่องยืมเงินทองหรือว่าร่วมวงแชร์หรือเปล่า เพราะว่าผมได้คุยกับพี่สาวของคุณก้อยนะครับบอกว่าเห็นในวงแชร์นั้นมีเจ็ดคนสามคนนั้นเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวที่มีการวงดอกจันเอาไว้นั้นเนี่ยเป็นคุณก้อยด้วยหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าทีนี้ฮะ ที่บอกว่ามีสองเคสในพื้นที่นครปฐม ที่มีความเป็นไปได้มากนะครับเนื่องจากว่ามีความเกี่ยวข้อง กับผู้ต้องสงสัยทั้งเรื่องของการยืมเงิน ทอง นะแล้วก็วงแชร์ สภาพของศพตอนตายเนี่ยก็มีลักษณะคือว่ากำมือ เหยียดขา เจ้าหน้าที่ชันสูตรเบื้องต้นก็พบว่ามีแอลกอฮอล์อยู่ในเลือด ส่วนจะถูกวางยาหรือเปล่าเนี่ยนะ คุณรพีบอกว่าได้มีการประสานให้ญาติมาให้ข้อมูลกับทางตำรวจด้วยก็คือ อยากให้มาให้ข้อมูลกับบิ๊กโจ๊กรองผบตรนะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง คุณรพียังบอกอีกนะครับว่าส่วนกรณีที่ว่าทนายของผู้ต้องสงสัยเนี่ยขู่ว่าจะฟ้องตนเองนั้นเนี่ย ขอยืนยันว่าไม่กลัวครับเพราะว่าการที่ออกมานำเสนอข้อมูลเพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนนั้น ไม่ได้มีการกล่าวหาว่าเขาฆ่า ทั้งนี้แล้วอยากจะฝากไปถึงกระทรวงสาธารณสุขด้วยว่าควรต้องมีการตรวจสอบเรื่องความชัดเจนย้อนหลัง ถึงข้อมูลการเสียชีวิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องจากพบว่า มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีของผู้ต้องสงสัย โดยเฉพาะในกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตจากเหตุ หัวใจล้มเหลว รวมทั้งใบบรณบัตรที่ระบุสาเหตุการเสียชีวิตควรจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดว่าจะมีอะไรที่เชื่อมโยงกับผู้ต้องสงสัยหรือไม่ อย่างไร อ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนโดยสุภาพแล้วกันนะครับแล้วก็ไม่ไปกล่าวหาใครนะเพราะว่าก็ถือว่าผู้ต้องสงสัยนั้นยังบริสุทธิ์อยู่เพราะศาลท่านยังไม่ได้มีการตัดสินออกมาแต่อย่างใดนะครับ